โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาสอนเปลี่ยนลักษณะของไฟล์ ES Explorer นะ สำหรับคนที่เปลี่ยนเป็นแล้วก็อย่าว่ากันนะครับก็อยากจะสอน คนบ้างนะสำหรับคนที่ไม่เป็นนะโอเค นี่ครับ มากดที่ไอ้นี่นะครับ ไอ้ที่มันเหมือนยศใน PB อ่ะ3ขีดอ่ะ แล้วก็กดมาที่ลักษณะ ตามด้วยลักษณะเริ่มต้นอะไรนะแล้วก็นี่ อันนี้คือรูปพื้นหลังนะก็ ผมจะเลือกใน Memory Card ก็แล้วกันเพราะว่าส่วนมากเก็บรูปใน Memory Card รูปนี้แล้วกัน โอ้ย กดกลับแป๊บ บันทึกไปแต่ไม่รู้ว่าภาพจะเต็มหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ ต้องลอง โอเคอันนี้ก็ส่วนแฟ้มมันนะครับเราสามารถเลือกสีได้ผมก็จะเลือกเป็น สีอะไรมันสวยดี สีขาวแล้วกันบันทึกโอเค เสร็จแล้วนะครับเราก็ออกมาดูโอ้โห โคตรเฟี้ยวอ่ะ ทำไม แล้วก็ เอาสีเหลืองก็แล้วกัน สีเขียวสีแดงสีแดง แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็เอาเป็น จะได้ไหมครับ ดูสิครับ อ่ะงั้นคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ